เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพ ดิฉัน นางสาววิศัลย์ศยาพร เรียนพิศ กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/1 โรงเรียนโคกคอนวิทยาคม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาหนองคาย ดิฉันจะมาอ่านบทอาขยานเรื่อง นมัสการมาตาปิตุคุณ ข้าขอนบชนกคุณ ชนะนีเป็นเค้ามูล ผู้กอบนุกูลพูน ผดุงจวบเจริญวัย ฟูมฟักทะนุถนอม บ่บำราดนิราไกล แสนยากเท่าไรไร บ่คิดยากลำบากกาย ตรากทนระคนทุกข์ ถนอมเลี้ยงฤรู้วาย ปกป้องซึ่งอันตราย จนได้รอดเป็นกายา เปรียบนักชนกคุณ ชนะนีคือภูผาใหญ่พื้นพสุนธราม ก็บ่เทียบบ่เทียมทัน เหลือที่จะแทนทศ จะสนองคุณานันต์ แท้บูชนายอัน อุดมเลิศประเสริฐคุณ